สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางโค้งสุดท้าย เลขลับไต้หวันครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเพิ่นได้สามตัวตรงสองตัวล่างตรงๆเลยครับบ่ได้กลับจักหน่อยว่าท่านว่า เลขบ่ได้กลับ แต่ว่าผู้เขาผู้เขาไปซื้อเขาก็กลับไปกลับมาล่ะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางสื่อครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยเนี่ยครับ เอฟ ซี ครับผมขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาครับติดตามชมคลิปของเลขลับไต้หวันจากแม่เบนนะครับเด้อเพิ่นสิเราสู่ฟังฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะเพิ่นสิมีสามตัวให้บอครับอีซี่ครับผมอ่าเพราะว่างวดที่แล้วมีสามงวดแรกมีแค่สองตัวเด้ครับเพิ่นก็ได้เต็มๆนะครับเนาะงวดที่สองมีสามตัวบนสองตัวล่างเพิ่นก็ได้เต็มๆงวดที่สามงวดนี้ครับอีซี่ครับผมเป็นงวดที่สามเด้อครับเด้ออ่าเพิ่นให้มาแล้วสองตัวนะครับเนาะก็สิสอบถามไปว่าเพิ่นได้สามตัวมาบอกเนาะครับ เอฟ ซี ครับผมเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับอ้าวสวัสดีแม่เบน
จ้า
เรื่องได้ว่างว่างบ่
อะไรก็ค่ะ
ว่างบ่เดี๋ยวนี้
ว่างอยู่ค่ะ
ขอเวลาจักสิบนาที
โอ้สิบนาทีเลยบ่
<laughs> สิบนาที
<laughs>
<laughs> อันเป็นจังไดอันเลขลับไต้หวันเฮาอ่ะ
พ่อหน่อยว่าเมื่อเช้านี้เลขสามตัวนะหนึ่งห้าเจ็ดพ่อ
ฮะ
หนึ่งห้าเจ็ด
ว้ามาสามตัว อันที่ที่แรกที่แรกที่แรกเพิ่นให้มาอันสองตัวก่อนแม่นบ่
เพิ่นเอามา ค่ะ
เออบาดนี้สามตัวนี้เพิ่นมาที่หลัง
ค่ะเพิ่นได้เบิ่งเมื่อเช้านี้
โอ้อัน
ซื้อมาค่ะ
ฮะ
ซื้อมาค่ะมันจะออก
ซื้อเบิ่งหามันออก <laughs> เบิ่งหามันออกก็ดีเออบาดนี้อันเจ้าของผู้เพิ่นเอามานี่เพิ่นไปซื้อละไว้หลายแล้วบ่
มันคนบ่เล่นเลขเลยค่ะ มันมีแต่หลานเราซื้อค่ะ
โอ้ผู้ร้านนั่นแหล้ว
ผู้หลานบ่ได้ทำแล้วว่าเพิ่นซื้อหลายซื้อน้อย
อืม
อยู่คนละบ้านค่ะ แต่ว่ายายนี่เรามาเฮ็ดงานอยู่นำหนูนะ
โอ้เอาผู้ผู้เพิ่นหูข่าวมานี่
จ้ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นว่าหนูมักเลขล่ะเพิ่นเลยบ่เอาให้หนูเบิ่ง
โอ้อืมเพิ่นว่า
หนึ่งห้าเจ็ดค่ะ
ฮะ
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
จ้ะ
โอ้ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นนั่นถานะเพิ่นว่าโทรถามให้แน่ซั่นว่า
จ้า
อืม
ก็พอดีนั่นเพิ่นก็เลยเอิ้นหนูไปเบิ่งพอดีคุยกับพ่อแล้วล่ะ
โอ้ อืม เพิ่นก็เลยเอื้อนอันไปบอกว่าถอเพิ่นเพราะว่าเพิ่นได้มาพอดีว่าติ
จ้า
อืม พวกเขาเจ้าอยู่ในบ้านเขาเจ้าซื้อไว้หลายบ่
โอ๊ยบ่บ่ค่อยมีคนรู้แหมพ่อ
โอ้ อืมเห็นว่าเลขอันนี้บ่ใครมีคนหูเลย
จ้า
อืมสิรู้แต่วงในเท่านั้น
จ้า
อืมผู้เพิ่นเอามานี่เพิ่นเป็นญาติกันบ่
จ้าเพิ่นก็บ่บอกไผนะคะ
โอ้ อืมเอ้าแสดงว่าแม่เบญกระดวงดีตัวนี่แม่มีเพิ่นมาบอกไว้นี่
อ้อ ถ้าสิบ่ได้บ่ได้ว่าพ่อ
ฮะ
เพิ่นยังมาบอกเพิ่นยังบอกอยู่นะ
เออ
ถ้าสิบ่ได้ยังบ่ยังว่า
เออ คันแม่นโศกโศกมีเนาะ
จ้า
อืม โศกมีก็สิได้น้ำกันอยู่นั่นแหล้ว อืม สิได้น้ำกันนี่แล้วกันโศกมีก็ได้
อืม
เพิ่นเพิ่งมาบอกเมื่อเช้านี่บอกแม่เบน
จ้าเฮ็ดงานอยู่นำกันเพิ่นว่ามาเบิ่งนี่อั่นมาเบิ่งเลขมาเบิ่งเลขว่าซั้น
โอ้เพิ่นส่งมาให้เบิ่งติ
เพิ่นอยู่ในโทรศัพท์น่ะค่ะเพิ่น้
โอ เพิ่นส่งมาทางไลน์ให้กันเบิ่ง
จ้า
เป็นเลขจังไดเลข จุดธูปบ่คือเลขหยัง บ่มีธูป
ก็บ่รู้ก็บ่รู้คือกันค่ะมันเป็นเลขมันเป็นตัวเลขโลดนะพ่อ
บ่ที่ที่ ที่เห็นอยู่ในโทรศัพท์น่ะ
จ้ะ
อ่าเป็นตัวเลขเลยเขาเจ้าเขียนเอานี่บ่
ค่ะ
อืม ว่ามันอันเพิ่นเห็นน้ำต้นไม้เห็นน้ำหยังไปจังซั่น
บ่ค่ะ
อืมเพิ่นเพิ่นเขียนให้ซ้ำนั่นเลยสามตัวเลยหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย
จ้ะ
อืม
หนึ่งห้าเจ็ด
เออ
นี่ๆมาเบิ่งนี่ว่าซั้น
เออ ยังว่าดวงดีตัวนี้ว่างวดนี้ว่ามันสิบ่ได้สามตัวยังได้อยู่ไหม
หนึ่งห้า
ว่ามันสิได้แค่สองตัวเท่านั้น
จักมันสิเข้าบ่เข้าได้แล้วค่ะพ่อ
เออเฮากับบ่ฮู้เนาะเพิ่นส่งมาให้เบิ่งเฮาก็เบิ่งตามเพิ่นส่งมาน่ะเนาะ อืม
จ้ะ
อย่างว่า เอฟ ซี ถามว่าถามในเด้อซั่นว่าโทรถามให้แหน่ว่าซั่นพากันโทรถามวุ่นๆอยู่เด้อล่ะ
ค่ะ
ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ก็เลย ได้ติดต่อมาหาแม่เบนโทรหา ฟันธงสามตัวสองตัว ทั้งสามตัวทั้งสองตัว มีเลขอยู่แค่สองหางแค่นั้นเอ้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดมันก็ใกล้ๆกันตัวเลยนี่ไหม
จ้ะ จั่งว่าหนูว่านั่นล่ะ
เออ
อ้าวคือใกล้ๆกันค่ะ
เออเนาะ
ค่ะ
อืมเลขกะเห็นว่าเลขงามอยู่ ผู้ใดกับเบิ้งกันแล้วว่ามีตัดสองตัวก็มีหนึ่งหามีหนึ่งเกตเท่านั้น
ค่ะ
ก็มีหาเกตแล้วก็มีสี่เกตเนาะ
เจ็ดเจ็ดห้า
อืม
เจ็ด
เอาแม่เบนได้ไปตลาดหรอบ่
ไปอยู่ค่ะเมื่อวานนี่
ได้จักใบลอตเตอรี่
จะได้สองใบตามที่บอกพ่อล่ะค่ะบ่เอาห้ลาย
โอ โอ้อืมได้สองใบอืมเอาแค่สองใบเท่านั้นละวะที่อืม
ค่ะ
ว่างวดนี้ถ้ามันมีโศกวาสนาเนาะได้น้ำกันก็ว่าได้
จ้ะ
โอ้
ออกให้แม่ยังว่าพอ
เออออกตัวนักๆตัวใดซื้อนักๆเนี่ยออกตัวนั้นเนาะ
ค่ะ
<laughs> โอ้นะ
เลขสองตัวมันก็เข้าตัวเนาะเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับอันกับที่อันที่พ่อออกเมื่อนั้นนะเบิ่งนะ
เออ สี่เลย สี่เกต เออสี่เกตแต่นะ
จ้ะ
อืมอืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ
โอ้แมนอยู่มันมีหนึ่งหนึ่งเกตเกตหนึ่งพร้อมตาเล่นสองตัวพร้อมอืมมันก็มีอย่างสั่นแต่อย่าลืมหนึ่งสี่น้ำได้ระบาดนี่
ค่ะ
มีเกตหนึ่งกับมีหนึ่งสี่พร้อมได้เกตกับหนึ่งมันคล้ายๆกันหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดขามหนึ่งหกไปอีกแล้วบาดนี้
<laughs>
<laughs>
ก็ซื้อเอาตัวค่ะ
เอออย่าขามเลยเนาะ
เนี่ยค่ะ
เออซื้อเอาอย่าขามเด้อ เอฟ ซี ครับผมแต่ว่าคันมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดมีแค่สี่หางเขาหลักกลับไปกลับมากับแปดคนแล้วซื้อไปซื้อมากับไล่ไปเรื่อยแล้วบัดนี้
ค่ะ
เอาก็ขึ้นอยู่โคมมาโคมชอบเนาะ
จ้ะ
เพิ่นให้มาอย่างใดเฮาก็ว่าไปตามเพิ่นเว้าม่านล่ะเพราะว่าอาศัยดวงอาศัยวาสนานำเพิ่นค่าดวงมาวาสนามีค่ามีโชคนำเพิ่นได้จักห้าบาทสิบบาทพอได้อ่าซื้อเอ่อแนวอยู่แนวกินไปวัด
จ้ะ
ทำบุญนำกันเอาบ่มันสิเที่ยงแล้วบ่ดิแม่เบน
ห้าโมงค่ะ
โอ้ยังยังหลายอยู่เนาะ
จ้ะ
ยังหลายอยู่นั่งเวลาหลายอยู่อืมให้ เอฟ ซี ครับผมอันนี้ก็เป็นแม่เบนเพิ่นให้แนวทางมานะครับเนาะติดต่อทางเลขลับไต้หวันมากครับ เอฟ ซี ครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่สองฟันธงได้หอดสามตัวครับฟันธงได้สามตัวเลยที่แรกก็ว่ามันทีบ่มีสามตัว
อืม
เอฟ ซี ก็ถามอยู่มันมีสามตัวบ่พ่อถ่าสามตัวอยู่ว่าสันว่าเอาก็ได้มาพอดีครับ เอฟ ซี ครับผมสามตัวนะครับเนาะเลขลับไต้หวันจากแม่เบนนะครับเด้อเพิ่นเป็นผู้เพิ่นไปถามมาให้ผู้เพิ่นมีเคยเห็นเข้าเจ้าได้โชคได้ลาภมาให้งวดที่แล้วได้หลายไปได้ก่อนเลขสามตัวสองตัว
ได้แสนห้าค่ะ
ในแสนห้า เอางวดนี้เขาเจ้าสิบ่โยนเฮคักซะบ่หลังงวดนี้
จ้ะ จังหวะนั่นแหละค่ะ
อืมเนาะ เพราะว่า สองงวดสามงวดก็ว่าเด้
อืม วันที่สามนี่เหรอพ่อ
เอองวดที่สามแล้วเนาะ
จ้ะ
งวดนี้เป็นงวดที่สามเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม จาก เลขลับไต้หวันนะครับติดตามไว้ครับ เอฟ ซี ครับ เอาว่าเฮามาพ่องวดที่สามพอดี เอาให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ครับเด้อ
อืม
สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับแม่เบน
ค่ะสวัสดีค่ะ